ขีดละร้อยอ่ะ ไข่มดแดงครับ นาเนี่ยกำลังเยอะเลยหน้านี้
สารอีกแหล่งหนึ่งนอกจากตลาดบางบอนดูปลา
เออ เออ
อันนี้ปลานาบ่นะ
นอกจากตลาดบางบอนก็ที่นี่ครับมหาชัยเมืองใหม่ครับอาหารอีสานนะ
ดูดิปลาช่อนนา
เออปลาช่อน ดูปลานี่ปลาเนื้ออ่อนมาเลย โอ้ ไก่ร้อยเจ็ดเป็นร้อยห้าครับแล้วก็เดินดูแล้วกันครับครับผม ไก่บ้านโลละร้อยแปดสิบ ขาวัว ดูปลากดปลาซิวครับ หนูนาเรา ในแมงตับเต่า
ไม่รู้โลเท่าไหร่เราไม่ได้ถามราคานะเพื่อน
มีน้องวัวด้วย สวัสดีครับคลิปนี้ปุ้ยออนทัวร์อยู่ที่ถนนพระรามสองนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดของป่าอาหารอีสานแหล่งใหญ่อีกแหล่งหนึ่งของกรุงเทพแล้วก็ย่านสมุทรสาครนะครับมหาชัยเมืองใหม่ครับ ก็คือตลาดลาวมหาชัยเมืองใหม่ครับหรือว่าตลาดมหาชัยเมืองใหม่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นถนนพระรามที่สองครับ ถนนพระรามที่สองครับก็หลังจากที่มีข่าวว่าสะพานตรง แม่น้ำท่าจีนที่กำลังกำลังก่อสร้างถนนพระรามสองถล่มนะครับ ก็บางช่วงก็แล้วเสร็จบางช่วงก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เคยถล่มมารอบหนึ่งนะครับตรงหน้ามหาชัยเมืองใหม่นี่ครับก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จแบบสมบูรณ์แบบนะครับ ข้างบนก็จะเป็นทางยกระดับครับเป็นทางด่วนครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นถนนพระรามที่สองครับ ใครเคยทำงานหรือเคยอยู่ย่านนี้ก็คอมเมนต์มาทักทายกับปุ้ยได้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็จะไปถนนเอกชัยเข้าไปตลาดมหาชัยครับไปสมุทรสาครครับ ถนนพระรามที่สองครับ ข้างหน้าเราก็เป็นมหาชัยเมืองใหม่นะครับเพื่อนๆตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับเดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดของปลาอาหารอีสานกันครับ หรือว่าตลาดลาวมหาชัยเมืองใหม่นะครับทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ เขาก็จะขายไปนู่นนะครับยันเที่ยงยันบ่ายนะครับหรือจนกว่าของมันจะหมดนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตึกหลังคายอดแหลมๆเนี่ยครับมหาชัยเมืองใหม่ครับ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ แหล่งของป่าอาหารอีสานแหล่งใหญ่อีกแหล่งนะครับที่เกิดมาจากบางบอนครับ เช้าวันนี้วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับบรรยากาศเป็นยังไงก็ไปชมกันครับ ก็ปุ้ยมาบ่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เป็ดไก่อาหารอีสานครับ ไปไปชมกันครับเป็ดไก่เยอะมากเลย ดูเป็ดดูไก่มีดอกผักติ้วแล้วว่ะ เออ ดูเป็ดไก่ครับ โอ้ของกินเยอะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินชมกันครับ ดูไข่มดแดง โอ้ไข่มดแดง อ่ะเดินมาทางนี้แล้วกัน ไข่มดแดงจักบาทเหรอ
ขีดละร้อย
กินละร้อยอ่ะเดินมาทางนี้
มันเพิ่งออกไง
มีบอกหอยขัวนะ เออ เอาหนู เอาหนูไหมคะ เออ มีเขาจีนะครับ อ่าเราเดินไปเรื่อยๆครับ มีปลาส้มเลย
ปลาส้มค่ะ
อ่ามาทางนี้ไหม ปลาส้มย่าง มีหนูนาเนี่ยกำลังเยอะเลยหน้านี้
อีกแหล่งหนึ่งนอกจากตลาดบางบอนดูปลา
เออ เออ
อันนี้ปลานาบ่นะ
นอกจากตลาดบางบอนก็ที่นี่ครับมหาชัยเมืองใหม่ครับอาหารอีสานนะ
ไม่ได้ปลาช่อนนา
เออปลาช่อน ดูปลาปลาเนื้ออ่อนมาเลย แม่นมอลูกพี่ปลาเนื้ออ่อนมาครับ ดูไก่บ้านครับ ของป่าอาหารอีสานครับ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ ดูผักมาจากบ้านนอกครับบ้านเรา มะเดื่อ ดูไก่บ้านครับ มันมีเป็ด อ่ามีปลาบึกโลละสองร้อยบาทปลาบึก มีหมูป่าครับโลละสามร้อย ดูปลาครับ ปลาดุก ปลาไหล โอ้มีกั้งด้วยจานละห้าสิบบาท ห้าสิบบาทกั้ง กุ้งแม่น้ำโลละสามร้อย
ค่ะ
ครับสองแปดเลยพี่ครับ ดูตั๊กแตน
หอยลูกหอยอะไร
ปูหน้าแล้วก็ขัวมาเรียบร้อยครับ นี่ดอกฟักทอง ก็ทุกเช้าวันอาทิตย์ครับ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ตลาดของป่าอาหารอีสานครับหรือว่าตลาดลาวเมืองใหม่นะครับเพื่อน ก็อยู่ตรง มหาชัยเมืองใหม่นะครับที่นี่ครับ ไข่มดแดงอย่างงามเลย ขีดละร้อยอ่ะ ไข่มดแดงครับ ขีดละร้อยอ่ะเรามาทางนี้ ดู ปลาช่อนน้องวัวหนูนาครับ
จ้าเลือกได้เลยจ้าชุดตำกล้วยจ้า ตัวเล็กยี่สิบจะตำกล้วยยี่สิบบาทจ้า
อ่า ชุดตำกล้วย เอาชุดหนึ่งไหม
ตำกล้วยจะตำกล้วยยี่สิบบาทจ้า
เนี่ยชุดยี่สิบแล้วบอกชุดตำกล้วยอีหยังแล้วครับนี่
เลือกได้เลยจ้า ตะขามจ้าใบตะขาม
ใบชะครามอ๋อ
ใบชะคราม
ครับ
ใบชะครามมาจากภาคอีสานเหรอ ตะขามทานทานนาเกลือมา
<laughs> พานนาเกลือ
แวะซื้ออ๋อ
อ่ะ
ตามถามว่าภาคอีสานปลูกได้
ครับ ชุดตำกล้วยยี่สิบบาทครับอ่ามา
เพชรบุรี
ครับอ๋อ
จากกระจาน
อ๋อมาจากเพชรบุรีอะพี่
เหรอมาจากเพชรบุรีเหรอ ปลาเห็ดอะ
ครับ
มาจากปลาเห็ด
มาจากป่ามาจากป่าเห็ดครับ
สิบบาทจ้ะ
แม่ค้าเข้ามาจากเพชรก็เยอะนะพี่ตะกี้ไปวัดสากรน่ะ เพชรบุรีเต็มเลยแม่ค้ามาจากนู่น
พวกนี้เขาขายของเยอะเพราะผักอะไรพวกนี้
ผักผลอาผักครับ
เออพูดผักมันปลูกแล้วมันได้กินดี
อ่าครับ
พวกกล้วยพวกอะไรเงี้ย
ใช่กล้วยอ่ะถูกมากพี่เขานั่งเป็นแถวเลยตรงวัดสากรน่ะมาจากเพชรบุรี บรรยากาศครับตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ
ห้าสิบบาทจ้า ตำกล้วยชุดละยี่สิบจ้าตำกล้วยจ้า
อ่ะเราเดินดูครับ ใครที่ชอบของป่าอาหารอีสานเนี่ยมาเดินดูได้ครับ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ มีกบย่างด้วยนะ มีปลาร้าปลาร้าโคราช โคราชบ้านเอง ดูปลาครับ โอ้ อืมปลาร้าเขาหอมมากเลยปลาร้าโคราช เดี๋ยวติดเพลง เดิน เนี่ยบรรยากาศครับตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ เป็ดไก่ เพียบ ไก่ร้อยเจ็ดเป็ดร้อยห้าเหมือนเดิมอยู่ เป็ดไก่ครับ เป็ดไก่ครับ โอ้มีต้มเนื้อด้วยครับ ลาบ ลาบเลือด ดูเป็ดไก่เราอ๋อ ไก่ร้อยเจ็ดเป็ดร้อยห้าครับ ก็เป็นบรรยากาศครับยามเช้าๆครับตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วใกล้จะเก้าโมงแล้ว มีทุกอย่างครับอาหารอีสานปลาไหล มีตัวอ่อนจักจั่น ตัวอ่อนจักจั่นนะ ขาวัว ครับ
นี่ไง
เออมีแม่เป้งนี่ตัวอ่อนจักจั่น อันนี้แม่แม่เป้ง มีเขียดทราย
หน้าแกงนะ
อืม
หน่อไม้สดๆเลย เนี่ยใครแกงหน่อไม้นะคุก
เนี่ยบรรยากาศครับ
แถมดูคนข้างหน้า
ไปเราวนมาทางนี้ โอ้พริกพริกงามมากเลยอ่ะ <laughs> ดูดิพริกเนี่ย
เผ็ดไหม
เออ บักหอยขัว อันนี้มันเราไม่รู้ว่ามันอะไรนะ มีเทามีไข่ผำ ปลาไหลกระปู บักหอยครับ เออมีกบนาด้วย มีเขียด กระปู ไก่บ้านครับขาวัว หนูนาครับ ตัวเบ้อเริ่มเลย ก็อาจจะไม่ถามราคาครับบางทีพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ยุ่งครับ แล้วก็เดินดูแล้วกันครับครับผม ไก่บ้านโลละร้อยแปดสิบ ขาวัว ดูปลากดปลาซิวครับ
มีหอยตัวใหญ่ๆ
หอยโข่ง ดูหนูนาดิ
ดำ
ไหน แมงตับเต่าไงตัวดำ ดูหนูนาเรา
ๆการมี
ไหนแมงตับเต่า
ไม่รู้โลเท่าไหร่เราไม่ได้ถามราคานะ
หอยทรายวะ เออเขาเรียกบ้านเราเรียกหอยทรายแต่บ้านเขาไม่รู้เรียกหอยอะไร เรียกไม่เหมือนกันเนอะ ดูบรรยากาศครับ วันนี้ต้นเดือนคนก็เลยเยอะนะ ดูมะม่วงมะม่วงแก้วมีแล้วเหรอ ดูมะม่วง อืมเดินมา
ว่าดูปลาซิวตัวใหญ่
เห็นแล้ว เนี่ยบรรยากาศครับมาเดินได้ครับเช้าวันอาทิตย์เนี่ยของจะเยอะมากเลยครับ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ เราก็มาบ่อยนะครับที่นี่ครับ ผัก ผักผักแบบบ้านเราบ้านนอกอะครับผักเยอะครับผักเม็กยังมีเลยเนี่ยผักเม็ก ผักเม็ก ผักกระเดาผักกระโดนก็นะมีผักกระโดนด้วย
เก็บบรรยากาศโดยรวม
ผักติ้วยี่สิบบาทผักติ้ว บรรยากาศครับเช้าๆครับ โอ้แมงดานา ตั๊กแตนนี่น่าจะเลี้ยงหมดแล้วครับ
นอกจากตลาดบางบอนแล้วก็มีนี่
ปูนา ใช่ก็นอกนอกจากที่ตลาดลาวบางบอนก็มาที่นี่ได้ครับตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ ดูบักหอยล่ะ ปลาดุก มาเดินได้ครับรถเมล์ผ่านนะครับน่าจะสายร้อยห้ากับสายร้อยยี่สิบครับตรงนี้ครับมหาชัยเมืองใหม่นี่ครับ มีผักดอง
เต้นสุดๆนั่นของเรา
อืม ดูเป็ดไก่ นี่ตัวใหญ่ๆครับ ไก่ร้อยเจ็ดเป็ดร้อยห้าครับ มาที่นี่นี่ไม่ผิดหวังครับ
ปลาก็น่าแกงนะ
อืม
โลสองร้อยเอาไปต้มไหม
เลือกเอาดีป่ะ
ตัวหนึ่ง
อ่าเอาตัวหนึ่งไปต้มกิน
ป้าหน้าป้า ป้า
ปลาจังโลขายยังไงครับปลา
เจ้าบ่ปลาบ้างว่านั่นนั่น
ป้านาเหรอ
ปลาบอปลาบอ
บอ บอไหน
เดี๋ยวเด้ออ่า
จ้าจัดตูค่ะ
หา
บอมาด้วยกัน
มานำกัน
มาด้วยกัน
ปลาอะไรก็
มาด้วยกันเนี่ย
จ้าโอ้ ผมกินละสามสิบเออเรียกเอาเลยค่ะเจ้าปลาสมหรือปลาข้าวจ้าตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวเด้อผมจับบัวถนัดนะ
ค่ะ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 
อัน
อ่ะค่ะมีกบค่ะ
เหมือนกันนั่นแหละเนาะ
อ่าไม่เป็นไรตัวเดียวอันนั้นน่ะ
ตัวเดียวละครับอ่าครับ
ตัวเดียวก็สองร้อยแล้วมั้ง
ครึ่งโลค่ะร้อยเดียว
โอเคครับ คือดี
ถามถามป้าว่าป้านาเหรอ ป้าหูไม่ดี
ขายของอยู่นะเดี๋ยวเขางง
อันนี้ปลาส้ม
จ้าขอบคุณครับครับผมครับ
ปลาส้มเพิ่นกระเสียบ
ปลาสมเพิ่นกระแสบ
นี่เหรอ
แม่นค่ะ
บ่เคยกิน
ลองตัวพ่อ
สองโลจ้าสามร้อย
โมเดลมานี่
โลเท่าไหร่ละครับ โลเท่าไหร่ละกบ
สามสิบค่ะ
อ๋อขีดละสามสิบ
เก้าสิบบาท
อันนี้หน่อไม้
อ่ะ เราเดินดูต่อครับ
ป้านี่ขายยังไง
อันนี้ขายแบบไหนแบบไหน อันไหนขายครึ่งโลร้อยเดียว
เห็ดเขางามมาก
อืม
ครึ่งโลร้อย
อ่าเดินเดินเลย ก็จะดูแคบๆหน่อยครับ
ไปลูกไปออกไป
ผักเยอะมากเลยผักบ้านเราเนี่ย
ซื้อเครื่องไปต้มเลียง
มีกล้วย มีชุดตำกล้วยด้วยนี่ เออ
ที่โรงเรียนเขากินขนมจีน
ดูมีไข่ข้าว
ซื้ออะไรไปต้มต้มแจ่ววะ
ผักขะแยงไง อ่ะเราเดินดูกันครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีของกินนะครับ นู่นนะผักขะแยงอยู่นู่น ดูกุ้งครับ ดูปลาบึก เออผักดังขมดังเปรี้ยว
ทีเนี้ย
อ่ามีหัวหอยด้วย
ได้จ้าถามได้จ้า บาทได้จ้า ถามได้จ้า
นี่ไงผักขะแยงแล้วนี่ เนี่ยเอาเนี่ย ผักขะแยง
แล้วใส่อย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ใส่นี่แหละหอมดี
เท่าไหร่อ่ะ
ผักขะแยงกำจักบาทครับ
ยี่บาทจ้า
เอาให้กำหนึ่งอ่ะ ครับ ดูมีทุกอย่างครับอาหารอีสานบ้านเราครับ อ่ามีน้องวัวด้วย ป่ะเดี๋ยวเราคงปิดคลิปแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยออนทัวร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ตัวเบอเริ่มเลยปลาช่อนตัวเนี้ย โอ้ของขายเยอะมากเลย อาหารอีสานบ้านเฮาครับ มีแต่แนวแซ่บๆดูปลาช่อน ฮะ นกอ่า เยอะครับที่นี่ครับ แต่จะให้เยอะที่สุดก็ต้องไปที่บางบอนนะครับเพื่อนๆตลาดลาวบางบอนครับเดินตรงไป ตรงนี้ก็จะเรียกว่าตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ ก็เจอทุกเช้าวันอาทิตย์ครับของก็เหมือนเหมือนกันครับ เนี่ยบรรยากาศครับมาเดินดูได้ครับ ก็บรรยากาศตลาดอาหารอีสานแหล่งใหญ่แหล่งหนึ่งในกรุงเทพและสมุทรสาครครับที่นี่ครับ บรรยากาศครับ